การสรรเสริญความดีเลิศของพระเจ้าเพลง สดุดีหรือบทเพลงสำหรับวันสะบาโตเป็นการดีที่จะโมทนาพระคุณพระเยโฮวาห์ โอข้าแต่องค์ผู้สูงสุดที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระองค์ เพลงสดุดี เก้าสิบสองต่อหนึ่ง ดาวิดปฏิญาณว่าจะประพฤติอย่างดีรอบคอบ เพลงสดุดีของดาวิดข้าพระองค์จะร้องเพลงเรื่องความเมตตาและความยุติธรรม โอข้าแต่พระเยโฮวาห์ข้าพระองค์จะร้องเพลงถวายพระองค์ เพลงสดุดี หนึ่งร้อยหนึ่งต่อหนึ่ง ความรุ่งเรืองแห่งราชอาณาจักรของพระเจ้าพระเยโฮวาห์ทรงครอบครอง จงให้แผ่นดินโลกเปรมปรีให้เกาะเล็กๆมากมายนั้นยินดีเพลงสดุดี เก้าสิบเจ็ดต่อหนึ่ง ท่านผู้ชอบธรรมเอ๋ยจงเปรมปรีในพระเยโฮวาห์และถวายโมทนาเมื่อระลึกถึงความบริสุทธิ์ของพระองค์ เพลงสดุดี เก้าสิบเจ็ดต่อสิบสอง การสรรเสริญพระเจ้าสำหรับบรรดาพระเมตตาของพระองค์เพลงสดุดีของดาวิดโอ จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเยโฮวาห์และทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้าจงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ โอจิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเยโฮวาห์และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ เพลงสดุดี หนึ่งร้อยสามต่อหนึ่ง สอง ให้เขาสรรเสริญพระนามของพระองค์ด้วยเต้นรำ ให้เขาถวายเพลงสรรเสริญแด่พระองค์ด้วยรำมนาและพิณเขาคู่ เพราะพระเยโฮวาห์ทรงปรีดีในประชาชนของพระองค์ พระองค์จะทรงประดับคนใจถ่อมด้วยความรอด ให้วิสุทธิชนลิงโลดในสง่าราศีให้เขาร้องเพลงบนที่นอนของเขาเพลงสดุดี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าต่อหนึ่ง สามถึงห้า อย่าลืมติดตามช่องของผมด้วยนะครับ รักลูกพระเจ้ารักลูกพระเยซูรักอาเมน กด ซับสไครบ์ อาเมน